สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอื้อยเขียวพารวยนะคะ จะพาไปติดตามนะคะ เด็กบอกหวยนะคะ งวดที่แล้วได้ยินข่าวว่าเด็กบอกหวย095นะคะ งวดนี้แอดมินจะไปติดตามนะคะ เด็กบอกหวยว่างวดนี้ จะบอกหวยอีกบ่คะเห็นคุณยายเพิ่นว่า บอกหวยแม่นนะคะ เกือบเข้าทุกงวดว่าซั่นคุณยายเพิ่นกะ มีโชคมีลาภกับหลานเพิ่นเนาะค่ะ ไปติดตามรับชมกันเนาะค่ะว่า คุณยายเพิ่นจะอยู่บ้านบ่นะคะ ก็เด็กหน่อยสิว่าน้องอีหยังเนาะจำกับบ่ได้เด้อพี่น้องไปติดตามเมืองน้ำกันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ยายเขียวตอนนี้มาตามหาอันเลขกับเด็กหน่อยเนาะค่ะเขาจะว่าเด็กหน่อยบอกเลขแม่นแม่น
อืม
เมื่อจะบอกไม่ในตัวใด
เลขตัวใด
ได้คันไม่ใช่จะซื้อรถยกให้คันบักดาบอกงวดนี้
อ่านดูนู่น
เอารถยก
เอารถยก
เออ
เอ้ยคันรถยกบักดาก็ได้เดี๋ยวคันบอกเลขงวดดิ
ตัวใดล่ะ ตัวใดล่ะเลข
บักดาได้ตัวใดบ่บอกไม่ยายเขียวซะก่อน
เบิ่งกี่เสียกันนะตัวใด
อันเพราะว่าไม่ยายเขียวสีเอาหมาให้น้ำตัวหนึงให้บักดาบอก เอาบ่ เอาบ่
อืม
บ่
เอาตัวใดรถยกเอาจัก
อัน เอารถยกอยู่บ่
หาตัน
เอาหาคัน
เอาหากัน
เจ
เออเลขตัวใดบัดนี้
อันจะเปอันนั้นดู
เออ
บ่บักดาจะบอกตัวใดไม่ยายเขียว
เลขตัวใดบัดนี้
ไม่ยายเขียวจังสิตื้อให้
บอกแม่มื้อเช้านี่นะ
ฮะ
เลขตัวใดมื้อเช้านี่
เดือนนั้นด่ะ
เลขอยู่ไส
เรียนอยู่
เออตัวใดล่ะ เลขตัวหัน
จะ จะ ที่จะนี่ว่าจะ
เอ อเออพุ่นเลขตัวใดล่ะ
น่ะฟังมึงก่อนนะ บอกเลขแม่นๆบักหน่อยเนาะ
เลขตัวใดล่ะ
บักคำหน่อย
มันนี่จะบอมได้นะดำเลย้
โอ บ่
เออสีใดรถดำเลยตัวใดล่ะบัดนี้
ไม่ใช่ดีเด้อหมาไม่ใช่เขียวก็สิให้หมาพร้อมกันบักลาบอกเลข
เลขตัวใดบัดนี้
อืม
หืม
ขึ้นรถไป
ฮะ
เลขตัวใดเนาะ รู้จักอยู่บ่
ฮู้จักบ่ ฮู้จักบ่เลข
เรียนเลย
ละ มาบอกเลขไม่ใช่เขียวกระดังงวดนี้ไว้
เยอะไปเยอะกว่าเยอะกว่า
ไว้บักละ ให้บอกเลขยายเขียวบ่ ป้าดิว่าเอาเงินยายเขียวจะพาไปซื้อขนมมันบอกเลขงวดบางหันมันไอ้เด็กหน่อยบอกเลขแม่นแม่นพี่น้อง ก็เลยมาถามมาบอกจ่อยเบอร์นี่
เอาเยอะมาหาหอมแล้วจ้ะ
ไปซื้อเอาที่เด็ดบ่
เนาะพี่น้อง
อืม ตอนแรกมันไปซื้อ
ด้านข้างนี่เนี่ย
เอามาหาจูบเนี่ย
เลย
มาตามตัวเลขกับร้านกับมาบอกฮอดเลขจ่อย มาบอกเลขไม่ยี่เขียวไม่ยี่เขียวใจเงิน10 บาท
เลขตัวใด
เอา เวลาได้ตัวไหนยายเขียวจังเจ้าเงินให้เอาไปมาแย่มายางมาหัดใส่เสียเด้อ เอายางมาเด้อยางใส่เอานี่ผู้ด่าบักได้บาทหนึง เอา
เลขตัวใดเนาะบัดนี้
เลขตัวไหนเนาะบาทที่ดีเนาะจังสีได้
แม่ว่าพี่นุ่นหน่อย
อืมเป็นเงินหน่อย
ที่บอลดา
โอ้ยจะบอกเอาเรื่องน้อยไม่เขียว
โอ้ย ท่านผู้ชมเอ้ยเงิน50สตางค์มันว่าบ่เอาหน่อยมันว่าบ่เอาเหรียญหน่อย
หน่อยว่าเอา
เอายายเขียวจะให้เหรียญใหม่ซะนะ
เด็กตัวใดกัน
ใจเหรียญใหม่อยู่คันให้เลขยายเขียวจะให้เป็นร้อยพุ่นเดียว
บอกแม่มือเศร้า
บ่ให้เด้อ
จ้าแล้วมาจอน
ฮะ
จ้าแล้วมา
ไปเอาอีหยังก่อ
เดี๋ยวอย่างมามัดเงิน
ไปเอามาบันกันก่อนเด้อท่านผู้ชมแล้วจังสิบอกเลข <laughs> เอาเงินสลึงให้บ่เอาเนาะฮู้จักคักแท้ <laughs> มันเหรียญน้อยบ่เอาว่าซั่น <laughs> โอ้ยมียายเขียวกับอกอ่างนี่เนาะมันนี่เนาะ
แม่ ของถามมันหอดมันนึงหัน
บ่
เฮียนมีไงจะถือเลขว่าถืออยู่มันว่า
บ่
คันถือไม่ยังสิซื้อรถปันเตี้ยนสิเอารถนกได้ว่าซั่น ถืออีหลีบ่ล่ะ
บ่
ยายลั่นวางสิล่ะ บ่เทียน อันเลขสิออกตัวใดน้อยายลั่นถือบ่น้อนี่น้อเอามาให้เบิ่งเงิน1,120 บาทมันสีเลขศูนย์ ตัวที่บัดนี้มันเพิ่นถามอีกกับตัวใดอีกบัดนี้ มันเป็นสี่เลขแปลกค่ะ
ตาเจ้านี่แม่
วาย
แม่ลั่นดีใจเว้ย
อันเด้อมาได้อย่างมาแล้วบ่
ตาเจ้านี่
เออยังบ่มี
โอ้ยกูสิได้บอกเลขไม่ใหญ่บ่เนาะบาดนี้หาอย่างก็บ่ได้ บักลาเขียนเลขตัวใดก็ไม่ใหญ่เขียวลืมหมาบอกไม่ใหญ่เขียวหั่นแหม
เอ้า
โอ้ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน
แล้วล่ะ บอกไม่ใหญ่เขียวหั่นไม่ใหญ่เขียวลืมแล้ว
บ้านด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 านนู้นตาเจอ
โอ้ยไปหายางคือก่อน
ฮะ อันไปหาอย่างซะก่อนรอไปซะก่อนเด้อท่านผู้ชม <laughs> เพราะว่าบางน้อยเห็นว่าเอาเงินสลึงให้เห็นว่าเหรียญหน่อยบ่เอา <laughs> นะคะติดตามก่อนเนาะค่ะสิมาตามตัวเลขแม่งวดก่อนน่ะบอกเลขเขาเจ้าเนาะ เจ้าศูนย์ก็สิถือเลขตัวเนาะพี่น้อง ก็เลยมาติดตามนะคะ มาแล้วมาบอกเลขไม่ใช่เขียวแล้ว บอกสามตัวแล้วงวดว่าเงินงวดนี้ก็ต้องบอกไม่ใช่เขียวแล้ว
ว่ามันเห็นแม่มัด
ไม่ใช่เขียวเสียแบงร้อยบ่ให้ได้เหรียญมันหนักบัดนี้
วันนั้นแม่
โอ้บ่เอา บ่โอ้บ่เอาเหรียญบ่
แม่มีนู่นอ่ะ
มึงละ
แต่นู่น
มาพี่ไหม
เอ้า
พี่มาขี่หาบักโบบักโบมันนอน
แม่เล่นเด็กรถตันด้วยแม่
ไม่ใช่เขียวจะซื้อรถให้เมื่อนี่
เล่นเด็กรถตันด้วย
ซื้อเลขตัวไหนไม่ใช่เขียวยังเสียวให้ มีบ่เลข ฮะ
รถตันนี่ ด้วยนะ
งวดก่อนมาถามก็ว่าให้คิดเบิ่งซะก่อน <laughs> งวดก่อนๆพุ่นแหม
ไอ้เด็กตัวเล็กบอกแกงเขียวกูดู
บอกเลขไม่ใช่เขียวเด้อ
ตัวไหนเนาะ
ตัวใดเนาะ
แม่เล่นดีดีดี
เออ
ฮะ
เลขตัวใดละบัด
คือเรื่องได้นู่นนะพี่
เออ
แม่เล่นเด็กรถ
บ่ไม่ใช่เขียวเบิ่งกันน่ะ
มันนี่
ใส่เลขอีหยังอยู่ในหั่นไม่ไงเบิ่งกันน่ะเลขออกอยู่นี่
บี
โอ้ยตัวที่ตัวยูมันออกมันหมายความว่านี่
ได้
ตัวใดก็
ตัวนี้
อยู่นี่
ตื้อเลย
ซื้อเลยป้าซื้อเลยว่าซั่น
เย้
ไม่ใช่บอกเป็นตัวตัวเนาะไม่ใช่เขียวจังจะหูจัก งวดที่แล้วนะคะคุณผู้ชมบอก059
ไป ไปละจาน
อันไหนก็ <laughs> ออกที่มองไหนก็เรียกบอกมีไงกันไหนไว้ลูกแล้ว
เอีย
คือบ่มีตัวเรียกจักตัว
นี่ นาตะบุ้ม
ตัวไหนก็ใส่เรียกตัวไหนเบิ่งกันไหนอยู่เสียบักลาว่าเบิ่งกันไหนไว้ มันเรียกหยังหมาก็อย่าฟ้าว่าเขากล้องตัวไหนก็ใส่สีเขียวเห็นตัวเรียกอีหยังนั่น
นี่
เรียกหยังมื้อล่ะ
เดี๋ยวจะได้
เรียกอีหยังก็
แม่ นาโบตอนนี้
เอาบอกออกพี่ก้อนเอาไปไหมอียังก่อน
โอ้ไอ้หมาออกซะก่อนจังสิบอกเลขอ่ะบักหลาจังสิบอกเลขมีไงเนาะ บอกโบ้ตอนซื้อมัน บอกโบ้ว่าซั่น
ฮะ ไม่ได้ตา
พี่แต่ว่าเลขออกอยู่เสียผู้ใดสิไปเห็นแล้วเลขบ่มีตู้เลขเสเบิ่งกันน่ะไม่ใช่เขียวเบิ่งกันน่ะ เลขอีหยังนี่
เด็กตื่นได้นู่นเลย
ใส่ไม่ใช่เบิ่งซะก่อนมันมีเลขบ่โอ้เลขอีหยังท่านผู้ชมเบิ่งกันน่ะ เลขหยัง
เรียนได้เลย
บ่โอ้ยเห็นมาเลขอีหยังเนาะบาดนี้เลขอีหยังไม่ใช่เขียวจำบ่ได้เส ไม่ใช่เบิ่งกันน่ะลูก เลขหยัง เลขหยังนี่
นู่นได้นู่นเลย
เลข8ตัวนั้น เลขหยังล่ะ
ตัวเล็ก
ถูกแล้ว
เรียนเรียนแล้วตาเดินนี่
ว่าถูกแล้วแม่มึงจังได้บ่เห็นหยังฟ้อตู้
ไม่เรียนเรียนแล้วตาเดินนี่
มันบอกแปด
<laughs> ให้เคียงเรียนรถซะก่อน
จอมบอกแปดตัง
โอ้ย แต่ว่าหุ่นยินคุณยายเพิ่นว่าบอก83เด้อพี่น้องเมื่อเช้านี้
ก็จะเศร้า
แต่ว่าว่าหันคือว่า8ตัวเดียว
ตา
เบิ่งบ่บอกแม่ยายเขียวฟังก่อน
แต่ที่ในบอล
คันบางลาบอกแล้วนี่เลขมันเข้าบ่ ฮะ ท่านผู้ชมได้เด็กหน่อย
ตา
เป็นเด็กหน่อยอันเล่นๆแต่ว่าหันเว้าเลขออกบ่เศร้าไหมคะก็ได้มาติดตามนะคะ แต่ว่าคุณยายเพิ่นว่าเมื่อเช้านี่บอก83แต่อยู่ในบอลเนาะ งวดบางหันเพิ่นก็บอก3ตู้เด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นถือแล้วเพิ่นอยากได้รถว่าซั่นมีแต่รถคันห่างๆแหม <laughs> คันท่านผู้ชมเบิ่งแล้วก็คันเลขออก83อีหลีก็ซื้อรถให้บักคำน้อยนี่เด้อนี่ <laughs> ฮะ ซื้อรถให้บักคำน้อยนี่เนี่ยนี่83ตัวเดียวว่าซั่นคุณยายเพิ่นว่าเพิ่นบอกแต่อยู่ในบอลนะคะ
83 85 83 กับ83กับ85ซื้อเลยเด้อว่า
3เพียงก็ โอ้
ในบอล
83กับ85ว่าซั่นซื้อเลยเด้อว่าซั่นห่วยมันคือยังเลขผีบอกไปยีเขียวเมื่อคืนนี่แต่เนาะบาดนี้
ได้เงินเลยมันว่านี่บอลมันตื่นขึ้นมันบอก
แต่ว่าหันท่านละแก่ความฝันที่ท่านผู้ชมฟังอยู่เดี๋ยวอันอีกทาอีกจักวันนี้ก่อน มาละ ท่านผู้ชมนะคะ83กับ85ด้วยค่ะเด็กน้อยคนนี้เพิ่นบอก นะคะ งวดที่แล้วบอก059นะคะถือ3ตู่ถือโตดนะคะ
เดียวใจ
นี่ยายเขียวมาหาขอเลย
ตัวเดียวนะจ๊ะ
บ่ได้จะได้รถใหม่บ่
เอา
เอาอยู่แต่ว่าเลข
เอาไปตัวนี้
แต่ว่าคันเลขออก83กับอัน85เด้แม่ยายเขียวจะจื้อให้
เขียวเอาไปตัวนี้
จ้า
เป็นตัวเป็นตัวปั๊ม
โอ้บอกบ่ออกซะก่อนบ่อย่าให้ใกล้น้อง นี่เด้นะคะเล็กน้อยเพิ่นนะคะงวดที่แล้วว้ายเฮ็ดให้มาลูกมันกัดมันกัด มันออก095โอ้059นะคะเพิ่นบอกบางรายอย่าตีมันเด้อลูกมันจะกัดเด้อเอาไปวางไว้ก่อนได้ไหม นะคะ ทิ้งท้ายนี่ก็ขอฝากตัวเลขนะคะ83กับ85นะคะ มาลาสวัสดีก่อนเด้อลูกเร็วสวัสดีก่อนจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะให้เอื้อยเขียวนะคะมื้อนี้มาตาม เลขเด็กบอกเลขแม่นนะคะเนี่ยน้องอันนี้ละ นะคะ